สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่บัสเทอร์มินอล เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ จะมาให้ดูแหวน ผมจะทำคลิปนี้เก็บไว้ ไม่เคยทำสักทีเลย แหวนเนี่ยฮะ เป็นแหวนที่น้องฟ้า นะฮะ ทำให้ผมนะครับ ถึงจะเป็นแหวนแค่สแตนเลสนะ ผมไม่เคยถอดเลยนะ แต่แต่จะถอดทำรีวิวเฉยๆเนี่ย ข้างล่าง เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เป็นสแตนเลสเห็นไหม ข้างล่างจะเป็นมันเงา แต่ว่าจะมีสลักชื่อ น้องฟ้าไว้ เห็นไหม มันมองไม่เห็นเนาะ เนี่ยครับ สลักชื่อน้องฟ้าไว้ ผมไม่เคยถอดเลยนะ เนี่ย แต่ว่าจะทำคลิปเก็บไว้ นี่ รักมาก คิดถึงด้วยตอนเนี้ย อย่าเป็นแค่แหวนสแตนเลสผมก็รักของผมนะ ก็ใส่ไว้ตลอดนะ ไม่เคยถอดเลยอะ คิดถึงด้วย ไม่รู้เป็นไงบ้างตอนนี้ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน คิดถึงตอนลำบากด้วยกัน อืม อยากกลับไปหาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาที่จะกลับไป เป็นห่วงลูกเนาะ เป็นห่วงเมีย ก็ต้องขอโทษน้องฟ้าเลยน้องพามาลำบากอย่างนี้นะ ไม่ค่อยมีเงินให้เท่าไหร่ก็ สู้ๆกันไป เดือนนึงก็พี่ก็ส่งตังค์ให้หนูหมดแหละ พี่จะสู้เพื่อลูกเพื่อหนูต่อไปเนาะ พี่มันจนไปหน่อยวะ เดี๋ยวพอมีเงินมีตังค์หน่อยเดี๋ยว ขยับขยายได้เดี๋ยวพี่จะไปอยู่บ้าน แต่ไม่รู้จะกี่กี่ปีเนาะ ต้องมาทำงานห่างลูกห่างเมียอย่างนี้ เป็นห่วงหนูคนเดียวแล้วแหละ ไม่เคยเป็นห่วงคนอื่นเลย เพราะพี่มีหนูคนเดียว ไม่รู้เป็นไงคิดถึงมากเลย อยากกลับไปหากลับไปเที่ยวหาหาลูกหาอะไรแต่มันก็กลับไม่ได้ เพราะพี่ต้องทำงานเป็นปีแหละที่อาจจะเป็นปีหรือสองปีงั้นพี่อาจจะกลับแต่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะนะ หรือว่าที่อยู่ลูกใหม่อาจจะกลับบ้างแต่ก็มันกลับไม่ได้หรอกทำงานใหม่ๆอย่างนี้ต้องอยู่นานๆหาเงินให้หนู มีเงินอะไรพี่ก็ส่งให้หนูหมดนั่นแหละพี่แค่มีกินมีใช้นิดหน่อยก็พอแล้ว อยากให้ลูกมีนมกินอืม เดี๋ยวพี่สัญญาว่าอนาคตว่าจะให้มันสบายกว่านี้ ต้องพาหนูมาลำบากกันด้วยไง ต้องขอโทษน้องฟ้าเลยเนาะ ก็อยู่ก็รักกัน พี่ก็พอจะมีเพื่อนมีฝูงอยู่ ที่นี่บ้างมีหัวหน้า หัวหน้าที่ดีๆคอยดูแลพี่มีเพื่อนดีๆ คอย ดูแล เพื่อนเก่าๆนะที่ทำงานปตทด้วยกันก็มี มีหลายคนเหมือนกันเป็นป๋าเป็นเจ๊อะไรพวกนี้มันก็ดีดูแลพี่ดีมาก ไม่ต้องห่วงอยู่ทางนี้พี่ก็ พยายามทำงานหาเงินให้หนูตลอดไม่ต้องห่วง มีเท่าไหร่พี่ส่งให้หมดอ่ะ พี่ก็แค่จ่ายค่าห้องค่าไฟก็พอแล้วเดี๋ยว นิดๆหน่อยๆพี่หาแดกเองได้หากินเองได้ไม่ต้องห่วงพี่นะ รักแหละ ทำคลิปเก็บไว้คิดถึงนะ แหวนใส่ตลอดเลยนะพี่เบิร์ดไม่เคยถอดเลยเนี่ย โอเคครับแค่นี้แหละเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน เดี๋ยวผมทำงานก่อนคิดถึงน้องฟ้า เดี๋ยวพอมีตังค์หน่อยก็ นั่งรถไฟมาหาพี่บ้างก็ได้ที่กรุงเทพ
สองกำลังสิบห้านะครับ
สวัสดีครับ